รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะคะเข้าพบปะกับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ในวันนี้ค่ะหลังจากที่อยู่ในระหว่างปฏิบัติภารกิจอย่างเป็นทางการในเกาหลีใต้ค่ะ วันนี้นะคะนายเจมส์แมททิสนะคะรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเข้าหารือกับนายฮันมินกูรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ค่ะเพื่อหารือเกี่ยวกับแนวทางการดำรงไว้ซึ่งเสถียรภาพในคาบสมุทรเกาหลีและในภูมิภาคโดยนายแมททิสยังย้ำนะคะว่าสหรัฐยังยึดถือพันธสัญญานะคะที่จะปกป้องพันธมิตรและภัยโจมตีใดๆต่อสหรัฐหรือพันธมิตรว่าจะต้องถูกกำราบให้ราบคาบและการใช้อาวุธนิวเคลียร์ใดๆจะต้องถูกตอบโต้ด้วยวิธีการที่ได้ผลชะงักและรุนแรงค่ะ ทางนี้การเดินทางเยือนเกาหลีใต้ของนายแมททิสนะคะถือว่าเป็นการตอกย้ำว่ารัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพันธมิตรเก่าแก่ในเอเชียอย่างเกาหลีใต้นะคะขณะที่หลายฝ่ายนั้นก็เป็นกังวลว่านายโดนัลด์ทรัมป์อาจจะมีการเปลี่ยนท่าทีต่อเกาหลีใต้ค่ะขณะเดียวกันในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะนายแมททิสจะเดินทางต่อไปยังประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ